เล่าเรื่อง by LEMON INDY ชั่วโมงเล่าเรื่องผีตอนครูพิมพันธ์เช้าวันศุกร์มาเยือนพร้อมเมฆฝน เรื่องเล่าของครูพิมพันธ์ยังคงติดตรึงอยู่ในใจของเหล่าเด็กนักเรียนถึงขนาดที่เช้าวันถัดมาก็ยังคงพูดถึงกันอยู่ ยิ่งตอนเช้าที่ให้เข้าแถวอยู่บนตึกเพราะฝนตกด้วยแล้วเด็กๆยิ่งคุยกันอย่างออกรถบนตึกที่มีห้องวิชาคหกรรมและวิชาช่างอยู่ชั้นหนึ่งและมีห้องเรียนห้องเดียวกับห้องเก็บของและห้องน้ำอยู่ชั้นสอง ยิ่งทำให้เด็กๆสามารถคุยกันได้ออกรถออกชาติยิ่งขึ้นไปอีกจนบางคนก็แทบไม่สนใจเสียงประกาศของอาจารย์ที่พูดผ่านมาทางลำโพงแต่แล้วคำประกาศที่ดูผิดแผกไปจากทุกวันก็ดึงความสนใจของเด็กๆกลับมาได้ ต่อไปจะขอประกาศเรื่องคุณครูพิมพันธ์นะครับคุณครูท่านประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานขอให้นักเรียนทุกคนยืนไว้อาลัยให้ท่านเป็นเวลา1 นาทีครับ อัญญประกาศคู่ทุกคนยืนนิ่งแต่ไม่ใช่ด้วยอาการสงบหากแต่เป็นอาการมึนงงจนทำอะไรไม่ถูกในหัวทุกคนเข้าใจว่าคงประกาศผิดพลาด เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่คนที่ตายไปตอนเช้าของเมื่อวานจะมาสอนและเล่าเรื่องผีในตอนเย็นของวันเดียวกันหลังการยืนสงบนิ่งจึงตามมาด้วยการพูดคุยกันที่ออกไปในทางโกลาหล บางคนก็ไม่เชื่อและบอกว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิดบางคนก็ออกอาการเหมือนจะร้องไห้เพราะในใจทั้งเสียใจกับประกาศและสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานขณะที่เอกเลือกที่จะไม่พูดแล้วนั่งเสิร์ชหาข่าวจากมือถือ ครูเขาไม่ได้ประกาศผิดว่าดูข่าวนี่เอกผู้เป็นหัวหน้าห้องพูดแล้วส่งลิงก์ข่าวเข้าไลน์กรุ๊ปของห้องทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาดูแล้วตามด้วยอาการตาค้าง ถ้านี่เป็นเรื่องจริงก็แสดงว่าเมื่อวานเป็นผีที่มาเล่าเรื่องผีให้ฟังงั้นเหรอแต่จากกริยาท่าทางของครูก็เหมือนปกติทั่วไป การเดินเหินก็เหมือนคนธรรมดาต่างไปนิดหน่อยแค่เมื่อวานไม่ดุเท่านั้นเอง ไม่น่าจะเป็นผีได้เลยขณะที่ทุกคนกำลังสับสนไม่หายเอกก็ชักชวนให้เพื่อนออกไปหาครูที่ห้องปกครองโดยความคิดแรกของเอกตั้งใจว่าจะไปกันแค่ 4-5 คน แต่เด็กส่วนใหญ่ก็ต้องการฟังคำตอบและร่วมพูดคุยกับอาจารย์ด้วยตนเองทำให้สุดท้ายแล้วจากทั้งห้องที่มีกันอยู่ 38 คนก็เหลือเพียง 6 คนอยู่เฝ้าห้อง จะเรียกว่าเฝ้าห้องก็ไม่ค่อยถูกนักเพราะจริงๆแล้วอยู่เฝ้าออนที่เป็นลมไปต่างหากห้องปกครองเกิดความวุ่นวายทันทีเมื่อเด็กๆไปถึงคนที่ไปถึงเร็วที่สุดคือเก่งผู้มีฝีเท้าที่ไวที่สุดในห้องดีกรีเหรียญทองกีฬาสี แต่ถึงไวก็ไม่ช่วยอะไรเพราะสุดท้ายก็เอาแต่หอบจนพูดไม่รู้เรื่องอยู่ดีถัดมาก็เป็นนักเรียนชายอีก 3-4 คนแต่ก็หอบรับประทานจนพูดไม่รู้เรื่องเช่นกัน ครู ครู ครูพิมพันธ์เมื่อวานเป็นอะไรวิ่งมาทำไมกันมีเรื่องอะไรกันเนี่ยเอ้าหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆพูดครูพิทยาธรแห่งห้องปกครองพูดด้วยเสียงทุ้มดังในขณะที่มือและสายตาก็ควานหาพัดกับยาดมเพื่อมาช่วยคลายหอบให้เด็กๆแม้วิธีการพูดและลักษณะภายนอกจะดูไม่เป็นมิตรแต่ใจดีอย่างนึกไม่ถึงเลยทีเดียว ครูพิมพันธ์นะเมื่อวานครูเขายังมาสอนอยู่เลยนะครับเอกผู้ตามมาทีหลังแบบไม่หอบเท่าไรนักเปิดฉากสอบถามผู้เป็นอาจารย์ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องปกครองในทันทีที่สิ้นคำถามกว่าจะมีคำตอบหลุดออกจากปากของครูก็ใช้เวลาไปครู่หนึ่งซึ่งทำให้นักเรียนคนที่เหลือตามมาทันฟังคำตอบพอดี ข่าวนะเรื่องจริงนะครูพิมพันธ์แกประสบอุบัติเหตุตอนเช้ามืดของเมื่อวานระหว่างที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่ตลาดน่ะกว่าที่โรงเรียนจะทราบเรื่องก็ปาเข้าไปเที่ยงแล้ว ก็เลยส่งครูธนงไปเป็นธุระช่วยติดต่อกับทางญาติและช่วยจัดการศพเมื่อวานตอนบ่ายน่ะเราเรียนห้องเศษ4/1กันใช่ไหมก็นั่นแหละเมื่อวานครูธนงแกถึงไม่ว่างมาสอนพวกเธอไงจากความเงียบกลายเป็นเสียงเอะอะ ความแตกตื่นของนักเรียนวัยนี้ยากที่จะควบคุมได้ต่างคนต่างก็แย่งกันพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานจนสุดท้ายก็หนีไม่พ้นมือเอกที่ต้องรับหน้าที่ส่งต่อเรื่องราวให้กับอาจารย์ทั้งลักษณะที่พบเจอ การเรียนการสอนที่เกิดขึ้นแบบฝึกหัดท้ายคาบรวมไปถึงเรื่องผีที่ผีเป็นผู้เล่าแม้เอกจะเป็นคนที่นิ่งที่สุดในชั้นเรียนแต่ก็ยังเก็บอาการตื่นตระหนกเอาไว้ได้ไม่หมดเสียงสั่นๆระหว่างเล่านั้นเป็นหลักฐานชั้นดี ไม่คิดเหมือนกันนะเนี่ยว่าจะมีคนอื่นเจอเหมือนกันคำตอบที่เหมือนหลุดปากของครูทำเอานักเรียนเกิดความสนใจใคร่รู้แม้จะพยายามเปลี่ยนประเด็นก็ไม่เป็นผล สุดท้ายก็ทนการรบเร้าของเด็กๆไม่ไหวจนต้องยอมเล่าในที่สุดเมื่อวานครูไปทำธุระที่อีกโรงเรียนหนึ่งเรื่องจะส่งนักกีฬาบาสไปเก็บตัวที่โรงเรียนเขากลับมาอีกทีก็4 โมงเย็นแล้วก็นั่งทำงานต่อจนถึงทุ่มหนึ่ง ตอนนั้นครูก็ไม่รู้หรอกว่าครูพิมพันธ์แกเสียแล้ว ครูคนอื่นเขาคุยกันในไลน์กลุ่ม แต่ครูมือถือพังต้องใช้มือถือโง่โง่ระหว่างรอซ่อมอยู่ แล้วก็ไม่มีใครโทรมาบอกกันเลยสักคน พูดแล้วก็แอบเคืองเหมือนกัน พอทุ่มกว่าๆครูก็เก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน เดินออกจากห้องปกครองจะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็เห็นไฟบนห้องพักครูหมวดวิทยาศาสตร์เปิดอยู่ ปกติแล้วช่วงนี้จะไม่ค่อยมีครูอยู่ทำงานถึงค่ำกัน ครูเลยคิดว่าคงมีใครลืมปิดไฟ ก็เลยจะขึ้นไปปิดไฟให้ครูกลับมาเอากุญแจที่ห้องนี้แล้วก็เดินจะขึ้นตึก ระหว่างนั้นครูพิมพันธ์แกก็ลงลิฟต์มาพอดี ก็ดูเหมือนคนปกตินี่แหละ ครูก็ทักทายกันปกติถามเขาไปว่าอยู่ทำงานดึกเลยหรอ เขาก็บอกว่ามีงานนิดหน่อยนี่ก็จะกลับแล้วแหละ แต่เมื่อกี้ออกมาข้างนอกแล้วกลับเข้าห้องพักครูไม่ได้ เลยจะมาขอกุญแจที่ยาม ก็พอดีกับที่ครูถือกุญแจมาครูเลยบอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปไขให้ จะได้ไม่ต้องรอเอากุญแจมาคืนทีหลัง ก็ขึ้นลิฟต์มากันสองคนครูพิมพันธ์เข้ามาในลิฟต์แล้วก็ยืนติดประตูฝั่งซ้าย ส่วนครูกดลิฟต์ให้แล้วยืนชิดข้างในฝั่งขวา ระหว่างที่ลิฟต์กำลังขึ้นอยู่ดีๆไฟในลิฟต์ก็ดับ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอมาคิดย้อนดูดีๆก็แปลกเหมือนกัน เพราะครูเป็นผู้ชายแท้ๆยังตกใจเลย แต่ครูพิมพันธ์กลับไม่ส่งเสียงอะไรออกมาเลย แล้วแปลกอีกอย่างที่ไฟในลิฟต์มันดับ แต่ก็ยังพอมองเห็นข้างในลิฟต์ได้จากแสงของป้ายบอกว่าเราถึงชั้นไหนแล้ว แต่ตอนนั้นครูมองไม่เห็นครูพิมพันธ์เลยนะ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแสงมันไม่พอนะแหละ ครูก็บ่นไปว่าลิฟต์เป็นอะไรสงสัยต้องเรียกช่างมาดู แต่ครูพิมพันธ์เขาไม่ตอบอะไรเลย มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนครูอยู่ในลิฟต์คนเดียว วังเวงมากจริงๆ จนลิฟต์ก็มาเปิดที่ชั้น 6 ข้างนอกลิฟต์ก็สลัวสลัวนะ เพราะตามนโยบายประหยัดไฟ ทำให้ไฟทางถูกถอดออกไปดวงเว้นดวง ครูไม่อยากอยู่ในที่มืดมืดก็เลยรีบออกมาก่อนทั้งที่อยู่ข้างในกว่าครูพิมพันธ์ออกมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าครูเขายังไม่ออกมานี่หว่า เลยหันหลังกลับไปมองคือมันมืดนะแหละก็เลยไม่เห็นอะไรในลิฟต์เลย แล้วทิ้งช่วงอยู่พักหนึ่งครูพิมพันธ์เขาถึงเดินออกมา จากนั้นครูก็เดินนำไปที่หน้าห้องพักครู เนี่ยพอเล่าแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าครูพิมพันธ์เขาใส่ส้นสูง แต่ไม่ได้ยินเสียงเดินตามหลังเลย ตอนนั้นก็รีบจะเปิดห้องเลยไม่ทันสังเกต แล้วก็ไม่ได้ชวนครูแกคุยด้วยปกติครูเขาก็พูดเยอะใช้ได้นะ แต่เมื่อคืนกลับเงียบสนิทเหมือนครูเดินอยู่คนเดียวนะแหละ ถึงหน้าห้องครูก็ไขกุญแจ ห้องพักครูมีไฟเปิดอยู่แล้วเลยคลายใจได้ระดับหนึ่งครูพิมพันธ์แกเข้าไปเก็บข้าวเก็บของครูก็ยืนรอล็อกห้องอยู่ข้างหน้า ระหว่างรอก็ยังคอยมองซ้ายขวาด้วยความหวั่นใจนิดๆนั่นแหละ รออยู่พักหนึ่งก็รู้สึกว่าทำไมนานจังหวะหันกลับมาดูในห้องพักครูก็ไม่เห็นครูพิมพันธ์แล้วครูเลยตะโกนถามในห้องว่าเสร็จหรือยังครับครูก็มีเสียงตอบว่าแป๊บหนึ่งค่ะหาของอยู่ แล้วก็เห็นเหมือนครูเขากำลังคลานคลานอยู่ที่พื้นห้องเหมือนคนทำของร่วงน่ะครูก็อาสาจะเข้าไปช่วยหาแต่ครูเขาตะโกนกลับมาว่าอย่าเข้ามาค่ะครูแต่ครูก็เดินเข้าไปอยู่ดีเดินไปจนถึงตัวครูที่กำลังคลานอยู่ ตอนนั้นครูเขาอยู่ในท่าคลานแล้วหันหัวไปคนละด้านกับที่ครูยืนมือแกก็คลำคลำพื้นเหมือนหาอะไรครูก็ถามไปว่าหาอะไรอยู่เหรอครับครูก็ไม่ยอมตอบครูเลยเดินไปใกล้ๆแล้วเอามือสะกิดที่ไหล่ ครูพิมพันธ์เลยหันหน้ามาแล้วบอกว่าหาลูกตาค่ะครูหน้าที่หันมาของครูพิมพันธ์ซีกขวาปกติดีแต่ซีกซ้ายไม่มีลูกตาแล้วก็เละเหมือนหน้าโดนลอกหนังออกไปเท่านั้นแหละสติครูกระเจิง รีบวิ่งลงบันไดออกมาที่ป้อมยามหน้าโรงเรียนเลยระหว่างที่กำลังวิ่งลงบันไดก็มีเสียงตะโกนตามหลังมาว่าก็บอกแล้วว่าอย่าเข้ามาขอบคุณที่ฟังมาจนจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา